เหตุผลที่กฎหมายต้องเหมารวมว่าขนนกทุกเส้นผิดกฎหมาย ไม่ว่าที่มาจะเป็นยังไง ก็เพื่อปิดช่องโหว่ของการล่าสัตว์ครับ
ปิดช่องโหว่ยังไงคะ
ลองสมมตินะครับ ถ้ากฎหมายบอกว่าอนุญาตให้เก็บขนนกที่ร่วงตามธรรมชาติได้ แต่ห้ามล่า คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดมืด
อ๋อ พวกพรานหรือพวกค้าสัตว์ก็จะไปล่านกมา ถอนขน แล้วก็อ้างกับตำรวจว่า อ๋อ นี่ผมเดินเก็บตามพื้นมาครับคุณตำรวจ ผมขยันเดินครับ ได้มาเป็นกระสอบเลย
ปิงปอง ถูกต้องครับ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ไม่มีทางพิสูจน์ได้เลย ว่าขนเส้นนี้ร่วงเองหรือโดนถอนออกจากตัวนกที่เพิ่งตาย การจะมานั่งตรวจ DNA หรือตรวจรอยฉีกขาดของโคนขนทุกเส้น มันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ
จริงด้วยค่ะ ถ้าอนุญาตให้ครอบครองได้ มันก็จะกลายเป็นข้ออ้างยอดฮิตของอาชญากรทันที
เหมือนกับกรณีงาช้างนั่นแหละครับ ถ้างาช้างแตกหักเองตามธรรมชาติขายได้ ช้างก็จะโดนล่า แล้วคนขายก็จะบอกว่าช้างมันเดินชนต้นไม้งาหัก ผมเลยเก็บมา
ดังนั้นวิธีเดียวที่จะหยุดการล่าเพื่อเอาชิ้นส่วน คือต้องทำให้การครอบครองชิ้นส่วนนั้นผิดกฎหมาย 100%ไม่ว่าคุณจะได้มันมายังไง
ใช่ครับ ตัดไฟแต่ต้นลม ถ้าไม่มีใครมีสิทธิ์ครอบครอง ก็จะไม่มีใครกล้าซื้อขาย ตลาดก็จะวายไปเอง นี่คือตรรกะของการอนุรักษ์ครับ
ติดตามเวอร์ชั่นเต็มได้ที่ช่องอะไรนะ ทำไมนะ ฟังเพลินๆได้ทั้งสาระและความรู้
แล้วพบกันนะคะ เรารอคุณอยู่